ส่วนกิจกรรมยืนหยุดขังนี่นะคะเขาจะยืนเฉยๆเป็นเวลา1ชั่วโมง12นาที แล้วก็เวลาเริ่มกิจกรรมก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 นาฬิกาค่ะดังนั้นกิจกรรมเขาจะจบอยู่ที่ 18 นาฬิกา12นาที โดยประมาณนะคะ ซึ่งขณะนี้คือ 17 นาฬิกา43นาทีแล้วแล้วก็สภาพเดี๋ยวเราถ่ายรอบๆบรรยากาศให้เห็นก่อนนะคะว่าสภาพตอนนี้ก็คือฝนตกหนักมากในพื้นที่ของรัชดาซึ่งจริงๆตอนที่เราเดินทางมาจากตรงจากรัฐสภานะคะก็จะผ่านในส่วนของถนนทหารแล้วก็มาออกยังจตุจักรก็จะเจอฝนมา หนักตั้งแต่จตุจักรมาตลอดเลยค่ะแล้วก็ส่วนในจุดนี้น่าจะเพิ่งเริ่มตกแล้วก็สภาพก็คงจะตกไปอีกนานนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะว่า รอบๆก็วันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันทำการค่ะก็คือการจราจรก็ยังคง มีการใช้เส้นทางกันอยู่ นะคะเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนช้าๆกับ บรรยากาศของถนนหน้าถนนรัชดานะคะบริเวณหน้าแนวรั้วของศาลอาญารัชดาซึ่งในจุดนี้จะเป็นจุดพื้นที่ที่มีอาคารศาลหลายอาคารนะคะอยู่ในเขตแนวรั้วเดียวกันแล้วก็จะมีประตูทางเข้าทางออกโดยประมาณคือ9ประตูคือจะเป็นแบ่งเป็นทางเข้าเป็นเลขคู่แล้วก็ประตูทางออกเป็นเลขคี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก่อนมาพูดคุยกันกับผู้ที่ ยังคง ยืนเด่นท้าทาย กับสายฝนในวันนี้กันค่ะ เดี๋ยว นี่นะคะในส่วนที่เห็นส้มๆนั่นก็คือทีมรปภ.ของทางศาลนะคะก็จะมีการใส่เสื้อคลุมฝนแล้วก็มีการออกมาตั้งจุดอยู่ด้านนอกขณะนี้น่าจะมีส่วนในเรื่องของสายฝนนะคะคือเราไม่เห็นในส่วนของตำรวจท้องที่ก็ไม่แน่ใจว่าตำรวจน่าจะมีประจำการอยู่ในตัวศาลหรือเปล่านะคะแต่ด้วยสภาพคือกิจกรรมนี้เขาดำเนินมาหลายวันแล้วแล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาใดๆไม่มีความรุนแรงค่ะดังนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทางเจ้าหน้าที่มีความคลายกังวลใจในเรื่องของการจัดกิจกรรมในจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่คือคุณบารมีนะคะซึ่งเป็น ตัวแทนจากสมาชิกสมัชชาคนจน นะก็จะเป็นหนึ่งในคนที่เป็นหลักในการยืนหยุดขัง ของกิจกรรมนี้ค่ะเดี๋ยวคุยกับคุณบารมีนะคะ ขออนุญาตถือไมค์เองค่ะ พี่ที่ยืนอันนี้พี่คิดว่ามันจะมีผลอะไรไหมคะ
ก็มีผลครับ ก็อย่างน้อยก็ทำให้เขารับรู้ ว่ายังมีคนไม่เห็นด้วยกับกระบวนการอันไม่ยุติธรรมอย่างนี้อยู่ครับ
ค่ะถ้าเปรียบเทียบกับกิจกรรมยืนหยุดขังกับกิจกรรมที่มีแนวโน้มสสเข้าเนี่ยรู้สึกคนจะสนใจอย่างไหนมากกว่าพี่รู้สึกยังไงคะ
ผมไม่ได้คิดจะเปรียบเทียบกันครับเพราะว่ามีวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันนะฮะกิจกรรมของที่ น้องๆเขาทำก็มีวัตถุประสงค์หนึ่งเราก็มีอีกวัตถุประสงค์หนึ่งจะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ ความตึงเครียดอะไรมันต่างกันหลายอย่างครับ
ค่ะในสถานการณ์วันนี้ซึ่งฝนตกหนักมากทำไมไม่ยกเลิกกิจกรรมคะ
ก็ไม่มีเหตุ คือเรามายืนเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าถ้าฝนตกลมแรงน้ำท่วมอะไรเราจะยกเลิกเราไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยเราวัตถุประสงค์ของเราคือว่าต้องปล่อยเพื่อนเรามาเราถึงจะยกเลิกเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ฝนจะตกเราก็ต้องยืนต่อครับ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาตอนนั้นเราเคยมีกิจกรรมที่หน้าศาลฎีกาแล้วก็โดนคดีด้วยเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ก็จริงๆมีนัดหมายพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าทางชนะสงครามก็ขอทางทนายกับชนะสงครามก็หารือกันแล้วว่าขอเลื่อนไปก่อนเนื่องจาก ยังมีปัญหาเรื่องโรคระบาดอยู่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ จุดหลักของเราคือหน้าศาลฎีกาเราจะกลับไปเมื่อไหร่คะ
ที่ลานอากงนะครับหน้าศาลฎีกาเนี่ยถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะกลับไปทันทีเลยครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้ามันไม่มีอุปสรรคกีดขวางอะไรนะครับ
แล้วตอนนี้ไปดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ที่ลานอาลานอากงค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะใช้การได้แล้วครับ
แล้วน้องจะขยับไปที่นั่นเมื่อไหร่คะ
แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวทางเพจเราจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับผมคงจะต้องหารือกันก่อนว่าสักเมื่อไหร่ดีครับ
ตอนนี้หลายๆคนในเรือนจำพอทราบไหมคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เท่าที่ฟังดูเนี่ย ก็ยังเป็นห่วงคนที่ติดโควิดอยู่นะครับแล้วก็มีหลายคนติดโควิดแล้วก็ ดูจากเพจของศูนย์ทนายก็คืออานนท์เองเนี่ยก็เริ่มไม่สบายใจเพราะว่าคนข้างห้องก็ติดโควิดจนอาการหนักพอสมควรอะไรประมาณนี้ฮะซึ่งเห็นที่อานนท์เขียนก็ประมาณว่า ถึงแม้ว่าเขาจะขังให้ติดโควิดตายอานนท์ก็จะยอมสู้ตายอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเราก็ ต้องคิดว่าพวกเราเองก็ต้องทำหน้าที่ให้มันเข้มข้นขึ้นนะฮะยังต้องหารือกันอยู่ว่าจะทำให้เข้มข้นยังไงเพื่อที่จะให้เขาถูกปล่อยออกมาให้ได้ครับ
ค่ะอย่างคราวที่แล้วเรายืนประมาณ70 กว่าวัน
ครับ
คราวนี้พี่คิดว่าเมื่อไหร่เขาจะปล่อยคะ
ไม่คิดเลยครับ ก็ปล่อยเมื่อไหร่ก็ปล่อยเมื่อนั้นนะครับเราไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องยืนเท่านั้นเท่านี้วันเลยครับ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงคะถ้าการขังอย่างเงี้ยขังจนกลายเป็นว่าประชาชนรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ก็เราก็ต้องทำให้เป็นเรื่องไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ
เราอย่าปล่อยให้สังคมมัน ชินชากับเหตุการณ์แบบนี้เราต้องเรียกร้องศาลว่าศาลต้องมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือความอยุติธรรม
ค่ะขออนุญาตถ้าเปรียบเทียบล่าสุดอย่างคดีกปปสเนี่ยตั้งแต่ปี 51 ศาลฎีกาเพิ่งถึงปี 64 แต่ในขณะที่นักกิจกรรมตอนนี้หลายคนติดคุกตั้งแต่ยังไม่ตัดสินพิจารณาที่รู้สึกเอามาเปรียบเทียบกันไหมคะ
คือผมไม่ได้อยากเปรียบเทียบนะฮะผมคิดว่า โดยถึงที่สุดแล้วเนี่ยการใช้เสรีภาพในการชุมนุมเนี่ยมันไม่ควรที่จะต้องมีความผิดอะไรนะฮะไม่ว่าใครก็ตามนะยกเว้นว่าเขาจะมีไปทำด้วยเหตุอื่น ที่เกินเลยไปจนกระทั่งเป็นความผิดอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทางพวกกปปส.เขา ไปทำอะไรหรือเปล่านะที่โดนติดคุกอันนี้ผมไม่ได้ติดตามรายละเอียดของพวกเขาครับ
ขออนุญาตพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมใหญ่โดยคุณณัฐวุฒิ เป็นไปได้ไหมคะที่กลุ่มพลเมืองโต้กลับจะย้ายไปร่วมยืนหยุดขังที่นั่นค่ะ
อ๋อไม่ละครับเราก็ทำหน้าที่ของเราครับเราวัตถุประสงค์ของเราคือเราเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรานะฮะแต่ว่าวัตถุประสงค์ของพวกเต้นเขาก็คงอีกวัตถุประสงค์หนึ่งเราคงจะไม่เข้าไปขัดขวางก้าวก่ายวัตถุประสงค์ของเขาอะไรประมาณนี้ครับ เราก็ทำแค่นี้เองครับ
ค่ะขออีกสักข้อในฐานะที่บารมีเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ผ่านเหตุการณ์ในหลายเหตุการณ์อยากฝากถึงอะไรน้องๆที่มีการชุมนุมในตอนนี้ไหมคะ
ก็ อยากฝากว่าน้องๆก็ต้องระวังตัวครับแล้วก็จะทำอะไรเนี่ยผมคิดว่าควรจะต้อง พินิจพิจารณาให้ดีนะครับว่าในเหตุการณ์ไหนควรจะทำอย่างไรในเหตุการณ์ไหนควรจะทำอย่างไรแต่ผมก็เชื่อว่าน้องๆก็ทุกคนก็มีวุฒิภาวะพอนะครับแล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ก็คุณบารมีนะคะซึ่งเป็น เครือข่ายจากสมัชชาคนจนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในแกนหลักในการที่มาร่วมกิจกรรมยืน
ครับทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 ที่เราได้ทำกิจกรรมยืนหยุดขังหน้าศาลอาญารัชดานะครับวันพุธที่ 1 กันยายน 2564 เรามายืนเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับ คำวินิจฉัย ของศาลที่ไม่ให้ โจทก์จำเลยซึ่งเป็น นักโทษทางการเมืองนะครับมี ใช้สิทธิเสรีภาพแสดงความเห็นต่าง แต่ถูกลิดรอนสิทธิการประกันตัวตอนนี้เหลืออยู่8 คนนะครับ 7-8 คนนะครับยังไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวทั้งที่ยังไม่ได้ถูก พิสูจน์ถูกผิด นะครับเรามาที่นี่เป็นวันที่ 17 แล้ว อย่างไรก็ตามเราจะจัดกิจกรรมต่อไปนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ รบกวน ตรวจสอบเรื่องสถานที่อีกครั้งนะครับเพราะเราอาจจะมีการย้ายสถานที่ ไปที่หน้าศาลฎีกาสนามราษฎรนะครับตรงลานอากง และรูปแบบกิจกรรมก็จะปรับเปลี่ยนไปขอเราเช็คตรวจสอบก่อนว่าเข้าไปทำกิจกรรมได้หรือไม่นะครับแล้วก็จะแจ้งผ่านทางหน้าเพจพลเมืองโต้กลับอีกครั้ง วันนี้เราก็ยังเรียกร้องนะครับให้ ศาล ได้คืนสิทธิการประกันตัว ให้กับเรา ผู้ต้องขังทางการเมือง นะครับ คืนสิทธิที่เขาจะต้อง ออกมาต่อสู้รวบรวมพยานหลักฐานต่อสู้คดี นะครับเพื่อให้การต่อสู้คดีเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับขอเชิญชวน ทุกคนนะครับหันหน้าเข้าหาศาลอาญาชู3 นิ้วด้วยแขนข้างซ้าย แล้วร่วมกันเปล่งคำ3 คำนะครับพร้อมๆกันปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว3 ครั้งครับ1 2 3
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับพรุ่งนี้ลองเช็คอีกครั้งนะครับว่าสถานที่จะเป็นที่ไหน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอทีมงานไปตรวจสอบ
ในส่วนของผู้จัดจากพลเมืองโต้กลับก็มีการประกาศยุติกิจกรรมในวันนี้นะคะซึ่งเป็นจำนวนวันที่
เตรียมพร้อม ท่านมากครับ
17 ซึ่งจัดอยู่บริเวณหน้าป้ายศาลอาญาถนนรัชดาแห่งนี้ค่ะแล้วก็โปรดติดตามในส่วนของสถานที่ในพรุ่งนี้อีกครั้งในเพจของพลเมืองโต้กลับค่ะว่าจะมีการย้ายกลับไปในส่วนของจุดหมายหลักก็คือหน้าลานอากงบริเวณตรงข้ามกับสนามราชซึ่งราชซึ่งมาจากราษฎรนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันกับเพจข่าวพลังมดค่ะ